วันต่อมาแม้ฉันจะบอกว่าจะไม่หนีออกไปแล้วก็เถอะ พูดตามตรงนะ เหมือนฉันโดนจ้องจับตามองอยู่ตลอด โดยน้องสาวฉันเอง กอบไม่ปล่อย <laughs> โคตรรักพี่เลยลูกแมวเอ้ย หนูคงต้องอยู่กับเธอทั้งวันแล้วล่ะ เห็นว่าเป็นบทลงโทษแล้วนะ แต่ฉันเองก็มีบางอย่างที่อยากทำอยู่เหมือนกัน จะกินนี่เหรอ โอ้นี่เหนียว เปล่าหรอก มันเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งพวกนี้เล็กเกินที่จะกิน เลยจะปลูกแทนน่ะ บ้านเด็กกำพร้าเองก็มีทั้งแปลงเครื่องมืออยู่แล้ว แต่พวกเขาปลูกกันแค่สมุนไพร อยากช่วยไหม แน่นอนเหมียว พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ทำได้แล้ว โฮนี่เหมียว ออกไปข้างหน้า หนูขอให้เก็บได้อีกเยอะๆนะ ฉันเองก็คิดเหมือนกัน ฉันอยู่บ้านเด็กกำพร้าต่ออีก สองสาม วัน และตอนนี้กำลังมองพวกเด็กๆคนอื่นทันกันอยู่ พวกพืชเริ่มโตขึ้นมาแล้ว สุดยอด ฉันยังฉันยังค่อยๆไล่เวทฟื้นฟูลงไปที่พืชทีละนิดทีละนิดด้วย ฉันหวังว่าพวกมันจะโตขึ้นมาแข็งแรงเหมือนน้องสาวฉันกับฉันนะ มีอันที่ฉันปลูกด้วยล่ะ อันไหนอ่ะ หนึ่งอาทิตย์มาแล้วตั้งแต่ฉันไปที่ป่ามังกร ได้โปรดนะครับผอ.คำตอบคือไม่เด็ดขาด ไม่ว่าจะขอกี่ครั้ง ก็ไม่ให้ไปที่ป่ามังกรเด็ดขาด แต่ผมไม่เจอ monster เลยสักตัว คำตอบก็ยังไม่อยู่ดี ฉันสำรองของอย่างผลไม้ไว้ใน item box แต่ก็ยังเก็บไว้ยามฉุกเฉินจริงๆ เพราะงั้นฉันจึงต้องออกไปป่ามังกรอีกครั้ง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ชูหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ จะไปไหนกัน โดนจับได้ทันทีเลยแฮะ เอาไงดีเนี่ย ช่วยไม่ได้นะ จะยอมให้ไปแล้วกัน จริงเหรอครับ แต่มีเงื่อนไขนะ หนึ่ง อย่าเข้าป่าลึก สอง ถ้าเกิดเจอ monster ให้วิ่งหนีทันที สาม แม้จะไม่ได้อะไรเลย แต่ต้องกลับมาก่อนจะค่ำ หนูต้องรับผิดชอบและเชื่อฟังฉันนะ โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะระวังตัวครับ แล้วก็นี่ เอานี่ไปป้องกันตัวด้วย ขอบคุณครับ ผมจะทำตามกฎไปก่อนนะครับ เอ้ย ร่างกายขยับไม่ได้ จะออกไปอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ ไม่อนุญาตให้โอนี่เหนียวไปไหนทั้งนั้น ให้เขาไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ แง่ อย่าร้องสิ ในที่สุดฉันก็สลัดเธอหลุดแล้วเข้ามาในป่ามังกรได้ จำได้ว่าพระเจ้าบอกมาว่าถ้าฉันเก็บผลไม้ถึงระดับหนึ่งแล้วล่ะก็จะได้ skill เก็บเกี่ยวมาด้วย หมายความว่าถ้าฉันทำอะไรซ้ำๆมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น skill สินะ ไหนดู status สิ ชื่อ เผ่า อายุ เพศ และ skill ที่แสดงทั้งหมด ยังไงก็เถอะ ไม่มี เอช พี หรือ เอ็ม พี เหมือนในเกมแฮะ แต่ถึงงั้นก็มี skill เก็บเกี่ยวตามที่บอกจริงด้วย เพราะงั้นทักษะอื่นๆก็เพิ่มขึ้นมา บางทีฉันคงโตเร็วกว่าคนอื่นละมั้ง ฉันต้องซ่อน skill ที่พระเจ้าให้อย่างจัดการกับเวทและ item box ไว้ ชื่อชู เพศชาย เลเวลหนึ่ง ที่อยู่อาศัย บ้านเด็กกำพร้า skill เสริมแกร่ง ตรวจจับ ปกปิด เก็บเกี่ยว เวท ฟื้นฟูเวท อีกห้า skill ที่พระเจ้าให้มาถูกปกปิดอยู่ นี่เป็น status ปัจจุบันของฉันสินะ ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย แถมยังไม่มีการโจมตีกายภาพใดๆอีก เพราะงั้นคงต้องฝึกวิชาดาบกับขว้างปาซะแล้วละมั้ง ตอนที่กำลังดู status ก็เดินมาถึงป่ามังกรแล้วแฮะ ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะได้ skill ขว้างปา ฉันทำหินขึ้นมาด้วยเวทดินและโยนมันไปรอบๆ พักสักหน่อยแล้วค่อยทำสัญลักษณ์ไว้ดีกว่า ตอนนี้อยากจะได้ผลไม้ใหม่ๆบ้างจัง น่าจะอยู่ต้นนี้นะ สัญลักษณ์ฉัน จากนั้นฉันก็เจอผลไม้ใหม่ที่ต่างกันอีกสองอย่าง และดูเหมือนจะเป็น และดูเหมือนมันจะเป็นหวานด้วย เสร็จแล้วฉันก็เดินต่อไปอีกหน่อยก็เจอกับเห็ด อยู่กันเป็นกระจุก วันนี้เก็บเกี่ยวได้ล้นหลามเลย ฉันเลยเก็บทุกอย่างมาอย่างละนิดและมาถามผอ.ว่าพวกนี้เอามาทำอะไรได้บ้าง หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับของที่ฉันเก็บมาได้นะ ในที่สุดก็เสร็จสิ้น ตอนนี้รีบกลับบ้านเร็วๆดีกว่า โอนี่เหนียว โอนี่เหนียว เกิดอะไรขึ้นเหนียว ชัดเจนเลยว่าเธอรอให้ฉันกลับบ้านไม่ไหวเลยกระโจนเข้ามาทันที ยังไงก็ตามที่ tackle ของเธอทำให้ฉันเลือดแทบจะหมดหลอด เลยจะล้มลงไปบนพื้นเป็นสิบนาทีกว่าจะลุกขึ้นมาได้ โอนี่เหนียว กลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับกลับนะชู ยินดีต้อนรับกลับชู บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า สบายมากครับ ได้มาเยอะเลย อย่างที่เห็น แล้วก็นี่ ฉันไม่รู้ว่าเธอชอบแบบไหน แต่ช่วยรับไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอนี่เหนียว น่ารักจัง ดูสิ ดูสิ
I'm trying to find a new way where the sunshine.
ดูสิ เหมือนจะได้เห็ดดีๆมาด้วยนี่ ครับ ชู ทำไมพรุ่งนี้ ทำไมพรุ่งนี้ไม่ลองเข้าไปในเมืองดูล่ะ คงจะดีกว่านะ ถ้าเกิดไปถามในเมืองว่าอะไรที่มีประโยชน์ในป่ามังกรบ้าง แล้วค่อยเก็บเกี่ยวจะได้ไม่ต้องมาคอยแบกทีเดียวทั้งทั้งหมด ถ้างั้นผมก็กลับไปที่ป่ามังกรได้เหรอครับ ถึงห้ามก็ยังจะไปอยู่สินะ เพราะงั้นก็ช่วยกลับมาก่อนจะข้ามด้วยนะ คุณครับ ผอ.หนูก็จะไปด้วยเหนียว งั้นก็ระวังด้วยนะจ๊ะ เข้าเมืองครั้งแรกในต่างโลก จะตั้งตารอเลยละ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ตอนนี้นะครับผมในตอนที่สี่ โอเค เดี๋ยวรีบแล้วเพราะเดี๋ยวฝนตก โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้าสวัสดีครับ ไปละ เหนียว